สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยพร้อมใช้งาน 1 คันนะครับ ใครที่ชอบ Honda นะครับ ตัวนี้ Honda Civic FD นางฟ้านะครับ 1.8 Auto ปี 2007 นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ จัดทรงลงล้อ 18 มานะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ 179,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถคัดและเช็คมาสวยๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง smooth ไหลลื่น นิ่มเงียบครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ คันนี้รถสวยพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง book service ก็อยู่ครบครับ ใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้ปี 2007 นะครับ ไฟท้ายโดนัทนะครับ ยังไม่ใช่ตัวแปดเหลี่ยมนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ นี่นะครับ จัดทรงลงล้อมางามๆแบบนี้นะครับ สวยๆครับ ท่อก็ออกเสียงนุ่มๆทุ้มๆนะครับ ไม่ลั่นนะครับ นี่เลยครับ เบอร์นี้โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถอยู่แถวแบริ่งนะครับ แบริ่งสมุทรปราการซอยแบริ่งนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ 179,000 บาทนะครับ กับรถสภาพสวยๆนะครับ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงาน นี่นะครับนำมาฝากแล้วนะครับ สมาชิกท่านใดที่กำลังเล็งๆหา FD นางฟ้า ราคาสภาพน่าสนใจมากๆนะครับ อยู่ใกล้ไปเช็คไปชมนะครับ อยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทาง ท่านจะวิดีโอคอลขอรูปเพิ่ม วิดีโอคอลรูปคันก็ได้นะครับ การันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วไทยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ FD นะครับ FD เป็นกลุ่มรถที่อะไหล่ค่อนข้างจะหาได้ง่ายและก็เยอะด้วยครับ การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากนะครับ เข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ FD นางฟ้าในแฟนเพจ Facebook นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลจากคนที่ใช้งานอยู่จริงนะครับ ไปหาดูในส่วนของอู่เก่งๆ อะไรถูกๆ หาได้จากที่ไหนนะครับ เข้าไปศึกษาได้ในนั้น โดยรวมนะครับ FD นางฟ้าเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบาย ใครที่ชอบ Honda นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับ FD นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบใครพร้อมอยู่ใกล้ แบริ่งสมุทรปราการมาเช็คมาชมดูรถตรวจสอบทดลองขับนะครับเบื้องต้นคัดมาแล้วเช็คมาแล้วนะครับ การันตีสภาพนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ถ้ามีตัดต่อพลิกคว่ำเราไม่ซื้อตั้งแต่แรกแล้วนะครับ มาเช็คมาชมมาตรวจสอบนะครับ ใครไม่มั่นใจก็พาเพื่อนพาช่างมาช่วยเช็คได้ครับ คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ รถพร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับ พร้อมขับเอาไปโอนได้เลยครับ ชุดโอนครบนะครับ ใครที่กำลังหา FD นางฟ้านะครับ ก็มาเช็คชมได้ครับ รถสวยคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ หากท่านชอบ FD นางฟ้า ตัวนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ สีขาวโทนนิยมสำหรับยุคนี้ด้วยครับ รถคัดและเช็คเรียบร้อย พร้อมขับพร้อมขายเอกสาร